ละครได้แล้วเรื่องของเรื่องพี่แอนจริงปะคะ
ทำไมอ่ะ ไม่จริงโถเอ๋ยเมาน้องอ่ะ
<laughs>
แอนจะบอกเลยว่าเจมมาเป็นเด็กที่หัวใจดีมากอ่ะคือเป็นเด็กที่
ค่ะ
จิตใจดี good heart เป็นคนแบบ ควรได้รับการสนับสนุนไปเรื่อยๆอ่ะในความรู้สึกแอนนะคะคือ เขาตั้งใจเต็มร้อยแล้วคือเวลาเราบอกอะไรเขาก็อยากจะทำให้ได้ทุกอย่างอย่างที่เราพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเข้าช่วงแรกๆกับนักแสดงใหม่ด้วยกันเนี่ยมันก็อาจจะมีเหมือนแบบบางวันยังไม่เข้าขากันด้วยปัจจัยอื่นๆไม่ใช่ว่ามาจากตัวเขานะคะอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะต้องมีการเรียกมาพูดคุยกันทั่วไปอะไรเงี้ยแต่คนก็อาจจะไปโฟกัสว่าหาว่าน้องเล่นไม่ได้จริงๆไม่ใช่น้องเล่นได้ค่ะน้องอย่างที่ทุกคนเห็นในค่าบดินทร์น่ะ
อืม ค่ะ
นั่นบทยากกว่าตั้งเยอะเขายังเล่นได้เลยอ่ะใช่ไหม
จริงๆตอนนี้คือยังไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงหรือว่าอะไร
ไม่มี <laughs> ไม่มีโถเขาเป็นคนที่จิตใจดีมาก
ค่ะ เออ
ไม่มีใครทำอย่างนั้นกับคนอย่างเจมาได้ว่าเขาเป็นคนดีมากแล้วเขาตั้งใจมาก
เออ พี่แอน พี่แอนงงป่ะคะอยู่ๆทำไมมีข่าวว่าแบบเกิดเรื่องอะไรแบบนี้
ก็มีแอนก็เห็นแอนก็เขาเขียนเขาก็ไม่ถามเราเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราคือเราเป็นเจ้าของบ้านเราตอบได้หมดอะแต่แอนก็ไม่รู้เขาไปเอาข่าวจากไหนมาอะไรเงี้ย
อืม
ดูน้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่นะคะชุมกำกับไม่ได้ดุเลยคือพูดพี่โอเป็นคนตั้งใจทำงานอย่างที่บอกกำกับไงไม่รู้ข้าวปลาไม่กินเลยอย่างเงี้ยเขาตั้งใจมากเป็นคนที่แอนให้เรื่องความตั้งใจเราเต็มร้อยเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะเป็นผู้ชายแล้วก็เวลาเขาบอกอธิบายอะไรอาจจะดูหน้าตาจริงจังคนก็อาจจะกลัวเขาแต่ถ้าถามแอนมันไม่ใช่อ่ะเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาในกองถ่ายไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรที่แบบน่าหนักใจเลยใช่ไหม
ไม่มีคือกองถ่ายมีปัญหาทุกวันบอกเลยปัญหาตั้งแต่เรื่องปัญญาชนที่แอนทำมา4เรื่องเนี่ยไม่มีเรื่องไหนไม่มีปัญหาต่างรูปแบบกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนจริงๆน้องมีมาถามไหมคะว่าเอ๊ะพี่แอนจะถอดผมหรือเปล่า
ไม่มีไม่เคยคิดจะถอดเจมาเลยมีแต่แบบ
ค่ะ
มาคุยกันนั่งคุยกันต่อเอ๊ะตีความฉากต่อไปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อธิบายเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้
ถ่ายไป20กว่าคิวค่ะ อีกประมาณ 20-30% น่ะ
ก็จะเร่ง
ก็เร่งไงแอนก็อยากปิดเร็วๆอะไรเงี้ยแอนก็เร่งอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ที่เร่งๆอย่างนี้เพราะว่าจะ เตรียมพร้อม
เปล่าไม่เร่งตาม speed ที่ควรจะเป็นอะไรเงี้ยควรจะถ่าย 6-7 เดือนแล้วจบอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นไปตาม